เรื่องจริงผ่านจอ Theseries ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นเรื่องราวของการเก็บศพในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดจากความรัก ความผูกพัน พิธีกรรม หรือคำสั่งเสีย อย่างเรื่องราวเมื่อปีพ.ศ. 2556 ลุงทวี ลงสน เก็บศพภรรยาไว้ที่บ้าน ใช้ชีวิตอย่างเดิมที่เคยใช้ด้วยกันกับภรรยา เปิดเพลงที่เธอชอบ ทำอาหารมาวางไว้ให้ ชวนคุย และที่สำคัญคือ ลุงทวีจะต้องดูหน้าภรรยาของเขาทุกวัน แม้ว่าเวลาจะทำลายร่างกายภรรยาของเขาไปมากเพียงใดก็ตาม เป็นเรื่องราวของความรักที่มีให้กับภรรยา หรือจะเป็นในรูปแบบของการทำตามคำสั่งเสียของผู้ตาย อย่างคุณตาประสิทธิ์เอี่ยมสะอาด ที่ทิ้งจดหมายฝากให้ผู้ดูแล เก็บร่างของเขาไว้ในโลงที่เตรียมไว้ จนชาวบ้านต่างร่ำลือว่า คุณตายังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ เพราะหวงสมบัติ แต่ท้ายที่สุดกลับเป็นมุมมองของการปลงสังขารและความเชื่อส่วนบุคคลของผู้ตาย เมื่อหากพูดถึงการเก็บศพ สิ่งที่ชวนให้จินตนาการก็คงไม่พ้นเรื่องราวของวิญญาณและความน่าสะพรึงกลัว แต่สำหรับบางคนไม่เป็นเช่นนั้นครับ อย่างบ้านไม้เรือนไทยหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังที่เจ้าของบ้านเก็บศพของผู้เป็นแม่เอาไว้นานถึง 4 ปี หลังญาติเจ้าของบ้านเผยแพร่เรื่องราวบ้านหลังนี้ในโลกออนไลน์ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงที่มาที่ไปของการเก็บศพของบ้านหลังนี้ อีกทั้งยังมีเรื่องราวของโลงศพประจำตระกูลที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นพิธีกรรมโบราณที่แทบจะไม่มีให้เห็นในปัจจุบันนี้แล้ว วันนี้รายการเรื่องจริงผ่านจอลงพื้นที่มาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อหาคำตอบนี้ครับ
ของฟานฟลิสวันวลิตนะคะ เขาก็ได้บันทึกประเพณีการเก็บศพเอาไว้ด้วย ว่าคนอยุธยานะคะ บูชาคนที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว
บ้านพี่เนี่ยตระกูลบ้านพี่ส่วนใหญ่จะเก็บศพไว้ที่บ้าน
แต่รู้ว่าเป็นโรงต้นตระกูลมาในสมัยไหนสมัยหลายสมัยแล้ว
ผมปลูกบ้านหลังนี้เนี่ยก็อยากจะให้แม่ขึ้นมาอยู่ แต่ว่าแกก็ไม่ยอมซ้ำๆยังบอกว่ากูตายเมื่อไหร่ค่อยเอามาไว้ที่นี่
โดยคุณเสนอวิสุทธนะหรือคุณหนุ่มเจ้าของบ้านบอกกับเราว่าศพที่เก็บเอาไว้คือศพแม่ของเขาเอง และมองว่าการเก็บศพแม่ไว้ในบ้านเป็นพิธีกรรมที่สืบต่อกันมาและก็เป็นเรื่องปกติของคนที่นี่
เอาศพคุณแม่มาเก็บเอาไว้ที่นี่คือความเป็นมาอย่างไงคะ
คือเดิมทีเนี่ย เรื่องการเก็บศพเนี่ยนะ ตอนผมเด็กๆเนี่ยก็มีแถวเนี้ยเขาก็หลายบ้านนะครับที่เขาเก็บศพแม่เขาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะบ้านอาจารย์เขาเป็นอาจารย์อยู่ตรงนี้นะ ก็เราเด็กๆเราก็ยังวิ่งเล่นแล้วก็เห็นนะครับก็เก็บแม่เขาไว้ผมเนี่ยก็คิดไว้ตั้งแต่ เริ่มแรกแหละนะฮะว่าเวลาแม่เสียวันนั้นก็มาทำรดน้ำศพกันตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยังไม่อยากเผาแม่ คิดว่าจะเก็บแม่ไว้
ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว คุณยายกิมเนี้ยวิสุทธนะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว สร้างความเสียใจให้กับลูกหลานเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณหนุ่มเองที่สร้างบ้านหลังใหญ่ ก็หวังที่จะให้แม่ย้ายเข้ามาอยู่อย่างสุขสบาย แต่ท่านไม่อยากออกจากบ้านหลังเดิม มิหนำซ้ำบอกเอาไว้ว่า ให้เอาศพท่านมาเก็บไว้ที่บ้านหลังใหม่นี้หลังจากที่ท่านเสียชีวิต จึงทำให้ลูกหลานตัดสินใจเก็บศพแม่เอาไว้ที่บ้านหลังนี้ครับ
พี่น้องๆค่ะได้คุยกันยังไงเกี่ยวกับถึงเรื่องของการเก็บศพคุณแม่ค่ะ
ก็ไม่ได้คุยน้องมาบอกให้เก็บไว้บ้านนี้ก่อนไม่มีกำหนดเผาน้องเอาไว้พี่ก็เห็นด้วยทำพิธีสวดศพมา10 คืนพอ10 คืนแล้วก็เก็บก็ทำศพกันมาแล้วก็ดูแลแกมาเรื่อยเอาข้าวเอาน้ำให้แกกินเรื่อยเพราะเหมือนแกอยู่แล้วเหมือนเราก็ได้อยู่กับเขาด้วยยังไม่อยากให้เขาไปแล้วนั่นแหละ
การที่มีแม่อยู่อ่ะเป็นยังไงบ้าง
มันเหมือนว่ามีความสุข เหมือนเราอยู่กับเขานั่นน่ะ ขึ้นไปถูบ้านนั่นทีในห้องแล้วก็นั่นเรื่อยน้ำเอาท่าไปให้วันพระทีก็ข้าวกับขนม
กว่า 4 ปีที่คุณวิภาทำหน้าที่ดูแลบ้านหลังนี้แทนน้องชาย ทุกๆวันเธอจะขึ้นไปปัดกวาดเช็ดถู คอยเอาข้าวเอาน้ำไปไหว้แม่ พูดคุยกับแม่อย่างที่เคยทำ และหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่เสมอ
ตอนแม่ตายใหม่ๆเนี่ยก็ หลายคนก็จะให้เผาเลยอันนี้แต่ว่าผมเนี่ย ผมยังยึดประเพณีรุ่นเก่าๆนะ เพราะอะไรผมยังมองว่าผมอยากทำให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้รู้หนึ่งคือไม่ต้องกลัว สองว่ามันยังมีประเพณีที่เก็บไว้อย่างนี้ เราเกิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นโกศใส่กระดูกปู่ย่าตายายของเราเต็มไปหมดนะจะเขียนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเผาตายเนี่ย บางทียังไม่เกิน7วัน8วัน9วัน10วันเผา กระดูกก็เอาไปลอยอังคารหมด ไม่มีใครเก็บเราก็เลยอยากจะให้ลูกหลานได้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นประเพณีที่สมัยก่อนนี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมองว่าเรา เป็นลูกที่รักพ่อแม่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ประเพณีนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนนะครับพูดตรงๆนะถ้าโรงนี้เนี่ย เราไม่เกรงใจนะผมไม่คิดเผาแม่เลยมันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานทุกคนนะฮะ ปีหนึ่งหรือบางครั้งเนี่ยผมก็ทำบุญสวดให้แม่ลูกหลานทุกคนก็มารวมกัน นะครับ ไม่มีใครกลัว มันก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจลูกหลานทุกคนอยู่แต่ก็มีบางคนที่บอกเอ๊ะทำไมเราเก็บไว้วิญญาณเขาจะไม่ไป สู่สวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นความเชื่อผมก็ยังบอกแม่ตลอดนะว่า ไม่ต้องห่วงแม่นะแม่จะไปผุดไปเกิดหรือไปอะไรเนี่ยไปได้เลยนะครับแต่ร่างแม่เนี่ยลูกขอบูชาไว้เท่านั้นเอง แม่มาแล้วนะ ดูแลลูกหลานทุกคนด้วยนะแม่นะ ลูกหลานมาแล้วนะ ปกปักรักษาลูกหลานทุกคนด้วยนะครับแม่
คุณหนุ่มเองมักกลับบ้านเพื่อไปหาแม่ เพราะเขามองว่าร่างกายแม่ยังอยู่ที่นี่ แม้ในวันนี้ร่างจะไร้วิญญาณ แต่กลับกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ต่างจากวันที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ บ่อยครั้งที่เขาเปิดโลงศพเพื่อทักทาย และมองร่างของแม่ที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา โดยที่ไม่มีความกลัวปะปนอยู่เลย
เข็มขัดนาคยังอยู่ ยังเห็นแหวนทองอยู่ ไม่ต้องห่วงนะ ดูแลลูกหลานทุกคนด้วย วันที่21นี้แหละ
แล้วตอนนี้เราเชื่อว่าท่านยังอยู่หรือว่าท่าน
ถ้าถามว่าอยู่ไหมแต่ผมไม่เคยเจอเลยนะ ไม่เคยเจอแต่ มีคนเจอก็มี นะครับก็เพื่อนหลานชายมานั่งกินกันกับดึกๆเนี่ยก็เห็นบอกว่าแต่เขาโทรมาบอกหลานชายว่าเอ๊ะยายยังไม่นอนอีกเหรอดึกแล้วเห็นนั่งอยู่ใต้ถุนเขาไม่รู้หรอกว่าข้างบนมีศพไม่รู้อันนั้นบอกว่าอ๋อสงสัยนั่นแหละเจอแม่ใหญ่แล้วล่ะอยู่ข้างบน <laughs> แต่ว่าพวกผมไม่เคยเจอลูกหลานไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอบางทีเรานอนอยู่หน้าโลงศพยัง ไม่มีอะไรเลยนะ มันก็มีความสบายใจด้วยซ้ำไปอีกอยู่นอนกับแม่นะครับ มันข้ามความกลัวไปแล้วนะ ด้วยความผูกพันกับความรักเนี่ยมันก็เลยลืมความกลัวไปนะฮะ
เมื่อคุณหนุ่มกลับมาบ้าน เขาก็มักเลือกนอนหน้าโลงศพแม่อยู่เสมอ ส่วนการเก็บศพของแม่ไว้ในบ้าน คุณหนุ่มบอกกับเราว่า ต้องการสืบทอดพิธีกรรมนี้จากบรรพบุรุษ เพราะต้นตระกูลของเขามีโลงศพประจำตระกูลที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่น มานานกว่า 70 ปีแล้ว
โลงเนี่ยมันเป็นของบรรพบุรุษที่สืบต่อกันมา คนในตระกูลจะรู้กันอยู่นะครับว่าเรามีโลงที่ใช้ในตระกูลกันอยู่ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ากันนะฮะเวลาใครเสียก็จะใช้โลงนี้ มันจะสืบสานกันมาเรื่องโลงเนี่ยก็คือตระกูลในตระกูลก็จะเอาโลงนี้ไปใช้ ถ้าไม่มีใครเสียก็จะฝากไว้ที่วัด แล้วเราก็คอยมาบำรุงรักษากันอยู่ตลอดทาชะแลกขัดนู่นขัดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โลงไม้สักใบนี้ถูกสร้างขึ้นมาก่อนปีพ.ศ. 2499 ทำจากไม้สักเต็มแผ่น ซึ่งที่มาที่ไปของโลงศพหลังนี้ก็มาจากการที่คุณทวดของคุณหนุ่มสั่งทำขึ้นมาใช้กันเฉพาะในเครือญาติเท่านั้น และโลงศพใบนี้ถ้าไม่ได้ใช้ก็จะฝากเก็บไว้ที่วัดใกล้บ้าน เมื่อมีคนในครอบครัวเสียชีวิตก็จะนำโลงมาใช้ทำพิธีตามศาสนา ยืนยันได้จากภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้บางส่วนที่เห็นอยู่นี้ครับ พบว่าโลงศพใบนี้ถูกนำมาใช้แล้วกว่า10ศพและถูกสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีการนำมาใช้กันอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่พิธีกรรมต่างๆได้เปลี่ยนไป
อ๋อลูกหีบใบนี้หรือโลงศพใบนี้สร้างโดยลุงพลบชื่อเต็มๆเขาแกคือนายพลบทองประเสริฐแกก็อยากจะทำอะไรให้แม่แกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคนสมัยโบราณเนี่ยลูกหีบเนี่ยเขาจะใช้รวมกันลูกหีบจะมีหลายๆใบอยู่ตามวัดเขาจะไปไว้ในกุดังแล้วก็คนโน้นใส่บ้างคนนี้ใส่บ้างพอใส่เสร็จก็ไปเก็บไว้ที่กุดังลุงพบเนี่ยแกก็ไม่อยากที่จะให้ แม่ของแก ไปใช้รวมกับคนอื่นแกก็เลยไปเห็นไม้อยู่ชุดหนึ่งซึ่งเป็นไม้สักแผ่นเดียวก็เลยให้ช่างทำให้แล้วก็เอาไว้ใช้จะประจำตระกูลกลายเป็นโรงประจำตระกูลไปเลย
แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วในปัจจุบันสำหรับพิธีกรรมลักษณะนี้ และความเชื่อเรื่องวิญญาณหรือการเวียนว่ายตายเกิดที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับครอบครัวนี้อาจมีความเชื่อไปในลักษณะของการเคารพบูชาร่างของแม่ผู้มีพระคุณ
มองว่าเป็นกุศโลบายของคนโบราณคนยุคเก่าที่เขาแบบเหมือนกับว่าให้ได้มีความอบอุ่นในครอบครัวได้มาพบปะกันพอมีแบบศพป้าอยู่นี่ใช่ไหมคะทีเนี้ยถ้าเกิดเราผ่านมาอยุธยาเราไปเที่ยวอยุธยาเพราะเป็นคนมาชอบมาเที่ยวอยู่แล้วเราก็จะแวะเวียนมาที่นี่มาไหว้ป้าเหมือนมาไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เรายังรำลึกนึกถึงอยู่เสมอนะแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าประเพณีนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีแล้วก็ที่เขาแบบ ทำกันแบบนี้ก็คงอยากให้เราระลึกถึงผู้ใหญ่อยู่เสมอแบบนี้ค่ะ
และในวันที่ 21 เมษายนนี้ คุณหนุ่มและพี่สาวตัดสินใจที่จะทำพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่ของพวกเขา
ยากไหมคะกว่าจะทำใจแบบตัดสินใจเผา
โอ้โหก็ทุกวันนี้ก็ทำใจอยู่แล้วยิ่งถึงวันยิ่งถึงวันยิ่งใจจดใจจ่อ
ทำไมอะคะ
ไม่เป็นไงมันก็จะแกไปแล้วจะคิดถึงแก <chuckles> เพราะคนเคยอยู่ขึ้นบ้านไปก็นั่นกันแหละ มันใจมันห่อเหี่ยวบอกไม่ถูก
แต่ว่าเราด้วยความเกรงใจญาติพี่น้อง อันนี้เราก็ต้องทำตามบรรพบุรุษเหมือนกัน จะมาใส่แม่เราอยู่คนเดียวมันก็ไม่ถูกนะครับ ก็เลยตัดสินใจญาติพี่น้องว่า ต้องฌาปนกิจแม่ จะเผาวันที่ 21 เมษา <coughs> เดือนหน้าเนี่ย ผมก็ไปหาเมรุลอย9ชั้นไว้ นะครับ จะเผาแบบโบราณเหมือนกัน แม่มาแล้วนะ ดูแลลูกหลานทุกคน ลูกหลานมาแล้วนะ
การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของวัฏจักรของชีวิตครับ ส่วนความเชื่อและพิธีกรรมหลังความตายนั้นก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นพิธีกรรมการเก็บศพแบบโบราณ ที่คนรุ่นหลังต้องการที่จะสืบต่อเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษ ที่แฝงไปด้วยกุศโลบายเกี่ยวกับความรักและความสามัคคีของครอบครัววิสุทธนะครับ
คือเรื่องของเรื่องพี่ โดนเลิกจ้างอะค่ะ
แล้วก็เลยตกงานว่างงานค่ะ
ด้วยวัยที่ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะ
อยากมีอาชีพ
เปิดเคล็ดลับวิชา
พร้อมไหมคะ ยกมือถือขึ้นมา เปิด บอกว่า
ปลดล็อกชีวิตไร้กังวล
ดีใจมากๆนะคะที่ประเทศไทยมีศูนย์ฝึกอบรมแบบนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ The Series